สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บเหมือนเดิมนะคะ ใน อี พี ที่หนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ ตัวนี้ก็คือใน อี พี นี้เป็นมหกรรมเซลล์นะคะ คุณลูกค้าเหมือนเดิมค่ะ เรามีเสื้อใน อี พี ก่อนหน้าที่ยังไม่มีเจ้าของนะคะ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูตัวแรกกันเลยแล้วกันนะคะ คุณลูกค้า เริ่มกันที่เชิ้ตสีม่วงตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ สี่สิบหก ค่ะ ความยาว ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นผ้าโพลีผสมผ้าคอตตอนค่ะ คุณลูกค้า ด้านหน้าน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ กระเป๋าตรงนี้ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ตัวนี้เป็นเสื้อแขนยาวนะคะ สภาพดีนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลย เจ็ดแปดหก นะคะ อี พี ที่เจ็ดสิบแปด ตัวที่หก เจ็ดแปดหก นะคะ คุณลูกค้า เจ็ดแปดหก ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ คุณลูกค้า เป็นเชิ้ตอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ นะ อก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ยาว ยี่สิบเก้า นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ผ้าไม่หนานะ ผ้าบางนะ ใส่สบายนะคะ แล้วก็ตรงแขนนะคะ คุณลูกค้าสามารถปรับแขนได้นะ ตรงนี้มีกระดุม แล้วก็มีสายด้านในให้ปรับแขนนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย แปดสี่เก้า นะคะ แปดสี่เก้า ห้าสิบ บาท แปดสี่เก้า ห้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าอ่อน ตัวนี้เคยแจ้งตำหนิไปแล้วใน อี พี ก่อนหน้านะ เขามีรอยเปื้อนสีตรงนี้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มีตรงแขน ตำหนิเล็กน้อยนะคะ ขอคนลูกค้า ขอคุณลูกค้าที่รับได้นะคะ ขอคุณลูกค้าที่รับได้นะ ตัวนี้นะ ใครรับพิมพ์ แปดสี่เก้า ค่ะ แปดสี่เก้า นะคะ เป็นเชิ้ตนะคะ ต่อไปค่ะ คุณลูกค้า ต่อไปเป็นเชิ้ตอีกตัวหนึ่ง เชิ้ตตัวใหญ่นะ เป็นเชิ้ต oversize นะ คุณลูกค้านะ ตัวนี้ไซส์ตามเสื้อเป็น สี่ เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ คนที่สาวอวบ อวบมาก อวบน้อยก็ใส่ได้นะ เพราะว่าผ้าเขาจะเป็นผ้านิ่มๆเนาะ ใส่เป็นทรง oversize นะ คุณลูกค้านะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ หกสิบสอง หกสิบสี่ ยาว สามสิบห้า เป็นผ้าวิสโคสนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สีน้องจะออกเป็นสีน้ำตาลนะ คุณลูกค้านะ ใครที่ชอบตัวนี้นะคะ แขนน้องเป็นแขนยาวนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ เจ็ดเก้าสี่ นะคะ เจ็ดเก้าสี่ ห้าสิบ บาท เจ็ดเก้าสี่ ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปค่ะ คุณลูกค้าต่อไปนะคะ ตัวนี้ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ รอบอกของน้องจะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ความยาว สามสิบ เป็นผ้าคอตตอนนะคะ คุณลูกค้า แขนเป็นแขนยาวนะคะ กระดุมมีครบทุกเม็ดนะคะ แล้วก็ตรงไหล่มีแต่งตรงไหล่อย่างนี้นะคะ ตัวนี้สีเขาจะออกเป็นสีฟ้านะ คุณลูกค้านะ นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าสภาพดีเลยนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย เจ็ดเก้าเก้า นะคะ เจ็ดเก้าเก้า ห้าสิบ บาทนะ เจ็ดเก้าเก้า ห้าสิบ บาท ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปตัวนี้ค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อยืดนะรอบอกอ่าไม่ใช่เสื้อยืดสิ เป็นคอปกแขนสั้นนะไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ รอบอกจะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ความยาว ยี่สิบแปด เป็นผ้าเลยอนผสมโพลีเอสเตอร์นะคะ เนื้อผ้าเขานุ่มนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้ถ้าใครชอบนะคะ พิมพ์มาได้เลย หก ห้า หก ตัวนี้นะคะ รหัส หก ห้า หก ค่ะ รายการละ ห้าสิบ บาท หก ห้า หก นะคะ ตัวต่อไปค่ะคุณลูกค้าตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ห้าสิบ ยาว ยี่สิบหก เป็นผ้าคอตตอนนะคะ คุณลูกค้าด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ แขนเขาจะเป็นแขนสามส่วนนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ มีปักในเนื้อผ้านะคะ สีส้มนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย เก้าสองหนึ่งศูนย์ เก้าสองหนึ่งศูนย์ ห้าสิบ บาทค่ะ เก้าสองหนึ่งศูนย์ ห้าสิบ บาท ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป <coughs> ตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้สวยมากๆนะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก นะคะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เป็นผ้าเลยอนนะคะ เดี๋ยวนำให้ดูใกล้ๆ มันจะเป็นคล้ายๆแบบว่ามีเสื้อแล้วก็มีเสื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเสื้อคลุมนะ มีผ้าเนี้ยหนึ่งตัว เป็นคล้ายๆแบบว่าทำออกมาเหมือนทรงเสื้อคลุมนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเขาเป็นชิ้นเดียวนะ เป็นชิ้นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า แต่ว่าตัดเย็บเป็นทรงแบบว่าเหมือนคล้ายๆเสื้อคลุมนะ ตรงนี้ปักในเนื้อผ้านะคะ เขาปักในเนื้อผ้านะคะ ผ้าค่อนข้างสวย สวยมากเลยนะ ตัวนี้จะเป็นออกเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูออกส้มๆนิดนึง โทนส้ม ชมพูอมส้มนะคุณลูกค้า ด้านล่างก็มีตกแต่งแบบนี้ อันนี้คือสวยและดีนะ ยังไม่มีเจ้าของนะคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะ รอบอก ห้าสี่ห้าหก ยาว ยี่สิบเก้า ผ้าเลยอน ใครรับตัวนี้พิมพ์ เจ็ดหกสี่ เจ็ดหกสี่ ห้าสิบ บาท เจ็ดหกสี่ ห้าสิบ บาท ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะ รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ค่ะ ความยาว ยี่สิบเก้า เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ อก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ยาว ยี่สิบเก้า เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ใครรับตัวนี้นะคะ พิมพ์ แปดสองแปด แปดสองแปด เอาไป ห้าสิบ บาทนะคะ แปดสองแปด เอาไป ห้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้า ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้ารอบอกจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก นะคะ ความยาว ยี่สิบแปด เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ แขนน้องเป็นแบบนี้นะ คุณลูกค้าคล้ายๆ แขนล้ำบอกแขนปีกนกอย่างนี้นะคะ สวยนะ ตัวนี้สวยนะคะ สวยผ้ายืดด้วย คุณลูกค้า ตัวนี้ถ้าใครรับพิมพ์ แปดศูนย์ส สาม แปดศูนย์สาม เอาไปห้าสิบบาท แปดศูนย์สาม เอาไปห้าสิบบาทค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้ค่ะ รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ห้าสิบ สี่แปด ห้าสิบ ผ้าเขาเด้งๆอย่างนี้นะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบสาม เป็นผ้าเลยอนนะคะ แขนประมาณแขนห้าส่วนนะ คุณลูกค้า แขนประมาณห้าส่วนนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ เจ็ดห้าหนึ่งศูนย์ เจ็ดห้าหนึ่งศูนย์ นะคะ ด้านล่างเขาจะเป็นระบายออกเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นทรงบานข้างล่างอย่างเงี้ย คุณลูกค้า นี่เป็นทรงเหมือนกระโปรงนะ ใครรับตัวนี้พิมพ์ เจ็ดห้าหนึ่งศูนย์ นะคะ ห้าสิบบาทนะคะ ทั้งหมดที่ให้ชมวันนี้นะคะ มีทั้งหมด สิบ รายการนะ คุณลูกค้าจำรหัส แล้วก็แจ้งนาวมาได้เลยนะคะ เพื่อที่นาวจะได้ส่งรูปไปยืนยันกับคุณลูกค้านะคะ เหมือนเดิมนะคะ กรณีที่ส่งสินค้านะ ในกรณีที่คุณลูกค้าโอนเงิน ค่าส่งจะอยู่ที่ สี่สิบ บาท กรณีเก็บปลายทางค่ะ ค่าส่งเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ ชอบแบบไหนสามารถแจ้งได้เลย รายละเอียดการสั่งสินค้านาวจะปักไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มะนาวด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ